สวัสดีครับผมแอดไม้นะครับผมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอีกแล้วไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็ถ้าเจอผมไม่มีอะไรมากครับผมอย่างที่ผมได้ กล่าวเรียนเอาไว้แล้วนะครับผมว่าเรามีสินค้ารุ่นใหม่ๆสินค้าตัวใหม่ๆออกมาช่วงปลายปีนี้นะครับผมเยอะมากนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับรีวิวสินค้าหรือว่า unbox สินค้าตัวใหม่ๆนะครับให้ได้รู้กันแล้วก็ให้ได้ทราบแล้วก็วิธีการใช้งาน นะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆของเรานะครับอย่างวันนี้ก็จะมีตัวทางด้านหน้าผมเลยนะครับตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องผสมอาหารนะครับชื่อรุ่นเขาจะอยู่ที่ อ่า HW-FM ศูนย์ ห้า ดับเบิลยู อ่านะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ อ่า อันดับแรกเลย ใบรับประกันพร้อมคู่มือการใช้งานนะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีหัวตี นะครับหัวตีก็มีมาให้สองแบบนะครับมีตะกร้อแล้วก็ตะขอ นะครับอย่างละสองชุด เดี๋ยวขอเท นี่ นี่ นะครับ อ่าแล้วก็ ตะขอ นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่า หัวตีแบบไหนใช้งานแบบไหนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ดูในอุปกรณ์ที่ให้มาก่อน พาย นะครับเอาไว้ปาดข้างโถนะฮะตรงนี้ อ่าเปิดกล่องมา เดี๋ยว ตัวมอเตอร์ นะครับ นี่แล้วก็ตัว stand เขา นะฮะ แล้วก็จะมีตัวปาดข้าง เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะ อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ นี่ นะครับนี่ นะฮะ หมดยัง หมดแล้วเนาะ อ่านะครับผมตัวนี้ นะครับ เอฟ เอ็ม ศูนย์ ห้า ดับเบิลยู นะครับผมก็จะเป็นเครื่องผสมอาหารหรือว่าเครื่องตีแป้งนี่แหละนะครับเป็นแบบประเภทที่แบบว่า มี stand แต่ว่าสามารถถอดเป็นตีมือได้ นะครับถอดตีมือได้นะฮะ วิธีการใช้งาน อ๋อเดี๋ยวก่อนสิ ยินดีการใช้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับกำลังไฟของเขานะครับจะอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับตัว body จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับแข็งแรงนะครับทนทาน นะครับ ไม่มีส่วนไหนที่จะเป็นสื่อในการ ในกรณีที่ไฟดูดหรืออะไรพวกนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะสามร้อยวัตต์ของเขานะฮะแล้วก็ขนาดความจุโถ อืม <coughs> ขออนุญาตครับนี่ สองจุดแปด ลิตร นะครับโถเป็นโถสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ นะครับเหมือนเดิมสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ นะครับผม แล้วก็ตัว stand ของเขานะครับ ก็เป็น เอ บี เอส เหมือนกันนะครับแข็งแรงทนทาน ตกแตกไหมแล้วแต่จังหวะครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็คงคงไม่ตกกันหรอกนะฮะเวลาใช้งานเราก็จะใช้เป็นแบบมือถือก็ได้หรือใช้กัน กับตัว stand เขาก็ได้นะครับวิธีการใช้งาน นะครับ วางโถลงไป มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ ไอ้ร่องๆอย่างเงี้ย <coughs> เราวางให้ตรงร่องเฉยๆครับไม่ต้องไปหมุนไปอะไร นะครับวาง ตรงร่อง วางเสร็จปุ๊บ ใส่ตัวปาดข้างครับ ถามว่ามีไว้ทำอะไร เดี๋ยวต้องรอตอนเปิดเครื่อง นะครับแล้ว คุณจะได้เห็นว่ามัน ทำหน้าที่อะไรนะครับเราก็ใส่ตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม ได้แล้ว เอาหัวลง นะครับวิธีเอาหัวลงก็คือเอาเขาเรียกหัวหรือคอไม่รู้นะ ครับผมผมเรียกหัวแล้ว <laughs> นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับจะยกหัวขึ้น หรือเอาลงนะครับกดตัวนี้ค้าง นะครับ นี่ถ้าเราไม่กดมันจะล็อกเอาไว้นะครับเรากดตัวนี้เพื่อที่จะเอาหัวลงนี่ นะครับผมอ่า มาดูตัวมอเตอร์ นะครับตัวมอเตอร์เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงรูที่ใส่หัวตี นะครับมันจะไม่เหมือนกัน นะครับตรงพลาสติกตรงนี้ ตรงปากรูเนี่ย นะครับอย่างตัวนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเฟือง ตัวนี้จะเรียบๆไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ อย่างสมมติเราตีแป้ง ตีเนย ตีไข่ใช้ตัวนี้ นะครับ มีสองแบบสองแบบในที่นี้คือว่ามีเฟืองและไม่มีเฟือง ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้คือตัวมีเฟืองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะไปขับเคลื่อนในเรื่องของตัวหมุน นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใส่ให้ถูกฝั่ง นะครับ เราก็จะใส่แบบนี้ ตัวมีเฟืองเราก็ใส่ฝั่งที่เป็นเฟือง พวกนี้จะไม่มีเกลียวหมุน นะครับ กดลงไปเฉยเพราะในรูเนี้ย ข้างในเนี้ยจะเป็นเครื่องหมายบวก เราใส่กดลงไป นี่คือล็อกแล้ว นะครับไม่ต้องไปหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ต้อง เราใส่ลงไปตามร่องเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวตัวล็อกมัน นะครับใส่ลงไป ได้แล้ว นะครับ แล้วเวลาใส่กับตัว stand วางอย่างนี้ นะครับกดตัวนี้ก็ได้หรือคุณจะไม่กดก็ได้ กดแบบนี้ก็ได้ครับ เสียบปลั๊กใช้งานได้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบ ลองเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน นี่ อ่า ตัวนี้จะพิเศษกว่าของชาวบ้านเขานะครับผมตัวนี้เพราะเวลามอเตอร์เขาทำงานก็จะมีการส่ายซ้ายขวาโถอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเขาหมุนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ส่วนใหญ่ตัวมอเตอร์จะอยู่เฉยๆ นะครับอาศัยโถในการหมุนเพื่อให้ทั่วแต่ตัวนี้ หมุนโถด้วย ตัวมอเตอร์ส่ายได้ด้วยนะครับ อ่านะครับให้ดู จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ ถามว่า ตัวปาดข้างมีไว้ทำไมก็คือเวลาเราปาดข้างนะครับผมเราใส่ตัวนี้เข้าไปโถเขาจะหมุนมาด้านนี้ พอโถมาหมุนมาด้านนี้ก็จะเจอตัวปาดข้าง นะครับ ปาดเนี่ยตัวปาดข้างมันจะมันจะ slope มันจะเว้านิดนึง นะครับมันจะเว้านิดนึงคือเว้ามาปุ๊บเนี่ยพอปาดมาเจอ ขอบข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเนยหรือว่าแป้งที่มันติดขอบข้างนะครับข้างโถเนี่ย พอมันโดนตัวตัวปาดข้างเนี่ยปุ๊บมันก็จะ ออกมาอยู่ตรงส่วนตรงกลางซึ่งมันจะโดนตัว หัวตะกร้อตีอยู่แล้ว นะครับก็จะเป็นการเหมือนประมาณว่า เราใช้พายตะล่อมตะล่อมนะครับแต่นี่เราไม่ต้องใช้พายตะล่อมตะล่อมเราใช้ตัวปาดข้างตัวนี้นะครับแทนในการที่เราจะมาแตะด้านข้างนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเจ้าตัวปาดข้าง เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้า แต่ใส่มันก็จะสะดวกเราอย่างเนยติดข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัว น้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับติดข้างๆมันก็จะปาดให้เลยนะครับปาดให้แล้วมันก็จะเว้ามาหาตัวตะกร้ออยู่แล้วตรงพอปาดปุ๊บมันก็จะโค้งมาหาตรงกลางโถ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายขึ้น นะครับ เราแทบจะไม่ต้องใช้พายในการเก็บงานเลยนะครับถ้าเราใส่ตัวนี้ นะครับผม เรามาดูนะครับ speed แรก นะครับหนึ่ง นะครับ สอง นะครับ speed สาม นะครับ speed สี่แล้วก็ห้า นะครับมีทั้งหมดห้า speed นะครับเลือกปรับได้ตามความต้องการ นะครับผมตรงนี้ อ่า นะครับผมอ่ะโอเคอย่างสมมติว่า ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถอดปลั๊ก นะครับถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บ ยกคอขึ้น เมื่อกี้คอหรือหัวก็ไม่รู้ นะครับ <laughs> งงไปหมดอ่ะ ยกขึ้นกดค้างครับ นี่ ยกหัวเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ยกตัวปาดข้างนะครับ โถที่เราตีเรียบร้อยแล้วก็เอาออกมานะครับ ส่วน ตัวมอเตอร์นะครับเราจะถอดก็คือโดยการใช้ตัวนี้ กดด้านหลังนี้ครับ กดค้างยกขึ้น นะครับดูที่เขี้ยวมันเดี๋ยวผมจะลองกดเขี้ยวให้ดูกดนี่ นะครับมันเป็นตัวเลื่อนล็อกเฉยๆนะครับเรากดค้างแล้วเราก็ยกเครื่องขึ้นเวลาเราใส่เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ กด ก็ได้ครับก็ง่ายดีแต่เวลาเราถอดเราต้องกดค้างครับ ยกขึ้น แบบนี้ นะครับผม และ หลังจากที่เรา ถอดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วหัวตีถอดยังไงนะครับอย่างที่ผมเรียนไป ถ้าเราค้าง speed อยู่ ตัวนี้เป็นตัวกดออก จะกดไม่ออกนะครับจะเป็น safety เราต้องปิดไปที่ศูนย์ นะครับปิดไปที่ศูนย์แล้วนะกดตัวนี้ครับ อ่า มันก็จะดันออกมาแล้วเราก็เอาไปทำความสะอาดได้นะครับง่ายๆ นะครับอย่างที่บอกไป มันจะมีแบบเรียบ และแบบที่เป็น เกลียว นะครับก็คือถ้าเกลียวเราก็ใช้ตัวนี้ เกลียวแล้วก็ใส่เกลียว นะฮะ นี่ แค่นี้เอง นะครับผมจะใส่สองหัวก็ได้หรือจะใส่หัวเดียวแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมส่วนถ้าเราจะตีมือ นะครับตีมือก็ คุณจะใช้โถนี้ก็ได้ตีมืออย่างเวลาผมใช้อะผมทำ ผมจะไม่ค่อยชอบใช้ตัว stand ตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ มันไม่สะใจ ผมจะใช้เป็นแบบมือถือ นะครับแล้วเราก็ มาอย่างนี้เอาแต่ถ้าใครเมื่อย นะครับทางสูตรสูตรผมเนี่ยสูตรแป้งแค่ประมาณอ่าสองปอนด์เท่านั้นก็จะไม่เยอะมากก็ทำได้แป๊บเดียว นะครับก็เราจะใช้แบบนี้แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ถนัดก็ใช้เป็นตัว stand ก็ได้ครับไม่ต้องมาเฝ้าเขา นะฮะก็ปล่อยเขาตีไปคุณก็ไป ตวงเนยตวงอะไรตวงสูตรของคุณไปนะครับแค่นั้นเอง นะฮะแล้วก็จะมีตัวเทอร์โบให้ ด้านนี้นะครับใกล้ๆกับตัว speed ก็คือตัวด้านหลังสุดจะเป็นเทอร์โบเทอร์โบมีไว้ทำไม กดค้างครับ มันจะเป็นความแรงระดับห้าเลย อ่ะตัวเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ มีไว้ในกรณีที่ต้องการความแรงชั่วขณะ นะครับเราปรับอยู่ speed หนึ่งต้องการความแรงชั่วขณะกดค้างครับ ได้ยินไหมครับเสียงก็จะเพิ่มความแรงขึ้น ถ้าเราปล่อย เขาก็จะมาอยู่ speed เดิม อันนี้คือความแรงชั่วขณะ นะครับผมแล้วแต่พายตรงนี้ก็หน้าที่ของเขาก็ไม่มีอะไรเก็บงานเท่านั้นเอง นะครับส่วนหัวตีตัวนี้ เหมาะกับการทำขนมปัง หรือคุกกี้ก็ได้ <coughs> บางทีผมก็ใช้ตัวนี้ปั่นคุกกี้ นะครับคุกกี้หรือว่า แต่หลักๆแล้วเป็นแป้งขนมปัง นะครับตัวเนี้ยจะเป็นแป้งขนมปังซะส่วนใหญ่ นะฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับสินค้าใช้งานง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาก็ พร้อมครัน นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ HW-FM ศูนย์ ห้า ดับเบิลยู เอาง่ายๆ ศูนย์ ห้า ดับเบิลยู ก็คือสีขาว นะครับก็คือเป็นตัวสีขาวสามร้อยวัตต์ นะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมรับประกันให้หนึ่งปีนะครับศูนย์บริการเรามี นะครับกิ่งแก้วซอยห้าสิบสี่เข้ามาได้เลย นะครับผม และสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นสินค้าประเภทอะไรนะครับติดตามกันได้นะครับสำหรับผมวันนี้คลิปนี้เอาไปก่อนนะครับก็จะเป็นเครื่องผสมอาหารตัวนี้นะฮะคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดไม้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะ นะครับสวัสดีครับ